ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีวันคริสต์มาส <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนละ มื้อนี้อากาศดีจ้า แดดออก หิมะตก ย่างออกกำลังกาย หน้าหนาว หน้าหิมะบ่เห็นแดดจักเทื่อ มื้อนี้แดดออก งามงาม ขาว ขาวไปเบิด งามให้ ต้นคริสต์มาส มีคนเอาลูกบอลมา เอาอันนี้ หน่วยอันนี้ <laughs> อิหยังลูกบอล
เบิ่งจ้า น้ำแข็ง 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 น้ำแข็งประเทศฟินแลนด์ อันนั้นบ้านพัก บ้านพักตากอากาศ หลังนึง ข้ามสะพาน